ไฟมีแค่น้ำไหมไฟ โอ้โหเผ็ด ใส่พริกแค่สองเม็ดสิเผ็ดอีหยัง
ด่าเพชรบ่
เผ็ด วันนี้บอกว่ามาตำผักงูเขียวหรือผักกุ้งช่ายครับ อันนี้จะเป็นผักกุ้งช่ายอันนี้จะเป็นบะขามเปียกอันนี้จะเป็นปลาหมึกอันนี้จะเป็นกุ้งอันนี้จะเป็นมะเขือเทศครับอันนี้จะเป็นมะนาวครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมครับ อันนี้ก็เป็นพริกครับ แล้วก็สิมีพวกผงชูรสแล้วก็น้ำตาลครับแล้วก็ปลาร้าครับ นี่ครับผักงูเขียวถ้ามันยาวเกินไปเขาก็ตัดเลยนะครับ ป้าดยาวครับมันสิกินจังไหน ป้าดยาวไปหอดฝาคำพุนตัวนี้ ยาวเกือบถึงเครื่องบินแล้วนี่ครับ วันนี้ก็อยู่มุมเดิมแหละครับมุมมุมปลาผักบุ้งมุมปลาผักบุ้งหน่อยนี่แหละครับ เอาพริกไก่กระเทียมใส่เลยครับ แบบบอกพริก
ต้องแรงมาก
ชูรสครับใส่ครกไปเลยครับ เพิ่มความนัวครับ น้ำตาลครับใส่ไปเลยครับ ปลาร้าครับ ให้เต็มตะพี
ครับ พอ เดี๋ยวเฮียใส่สุดรอนะ
น้ำบะขามเปียกครับ
พอก่อน
มะเขือเทศก็บอกน้ำเลยครับ มะเขือเทศใส่หมดเลย
ใส่ไปเลย
บอกน้ำก็ใส่หลายครับเนื่องจากใส่บะขามเปียกไปแล้ว วันนี้เขาก็ส่งเครื่องเลยครับ อาซิมมึงรสชาติเองยังบัดที่นี่ ได้แล้วครับแซ่บครับ หมูเขียวครับเทลงไปเลยครับ เทครับกุ้งกับปลาหมึกครับ สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคน นี่วันนี้บอกมาสิพามากินตำหมูเขียวครับอะไรเนี่ย ทุกคนฟังเสียงบอกลายำนะครับ เปิดติ๊กต็อกก็เจอเขากินงูเขียว เปิดเปิดเฟซก็เจอเขากินงูเขียวครับ
อื้อหือ
ไฟมีแค่ย่ำไหมไฟ โอ้ยเผ็ด ใส่พริกแค่สองเม็ดสิเผ็ดอีหยัง
ด่าเพชรบ่
เผ็ด
<laughs>
อืม ไปเรียนบะหมี่ด้วย
อืม
โคตรอร่อย สปาไปกินกับเรา ไว้นายหายไปไหนมาทำไมไม่มาเล่นกับเราเลย ไฟ แต่วิญญาณก็เดียวเลยนะ เอาไฟไม่กินอ่ะเอาฮะแล้วก็กินดูเนี่ยแล้วดูดินายใกล้ใกล้หมดแล้ว พริก ว่าเส้นยาวก็กินได้เหมือนเดิม
อืม
กินนักตำบักหุ่งแสบกว่า
แม่นบ่
แม่น
เดี๋ยวจัดให้ตำบักหุ่ง
กัดปับปับเลย
อืม
กรอบกรอบโอ้โห
อันนี้กรอบกว่าบักหุ่งนะ
ไม่กินเรากินคนเดียวก็ได้
เสียงอย่างอีกล่ะ
มามาครับมากินน้ำกันกับพวกเราครับ ไปรีบไปเหลมครับ บอกลาเห็นเขากินครับบอกลาก็เลยอยากกินบอกลาลองมึงซื้อๆว่ามันเจ็บบ่ครับ กินบ่เบิดตกครับเผ็ดครับใส่พริกสองเม็ดกับเผ็ดครับ จังสันบอกลาไก่ขอจบคลิปแค่นี้นะครับเดี๋ยวขอเล่นเบิดมีจากครับ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดจับตะไคร้กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งทั้งนี้เลยค่ะนะครับบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ